โอ้ยกลิ่นหอมมากเลยครับผม
ค่ะ
ข้าวที่เราใช้นี่เป็นข้าวอะไรครับผม เรียบร้อยครับผม ตัวนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นเนื้อปูค่ะ
อ๋อเป็นเนื้อปูนะโอ้ย
ค่ะ ผัดใส่ไข่ไปแล้วแล้วก็มีมาโรยที่หน้ากล่อง
สวัสดีครับเพื่อนๆณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัดโกรกกรากนะครับเพื่อนๆเป็นนัด วันเสาร์ตอนเย็นนะครับเดี๋ยววันนี้พาเพื่อนมาแนะนำนะครับร้าน ครูพรข้าวผัดปูครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับคุณง้วนอาหารทะเลแปรรูปมหาชัยครับผม วันนี้กำลังผัดกันเลยนะ สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณครูด้วยครับสวัสดีครับ กระทะนี้ได้ประมาณนักกี่กล่องครับเนี่ย
สิบสองกล่องค่ะ
สิบสองกล่องนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับผม ขายดีกันเลยทีเดียว ใช้เวลานานไหมคุณแม่ค้า
ไม่นานค่ะกระทะสักประมาณห้านาทีได้ค่ะกระทะ
อ๋อประมาณห้านาทีนะ
จ้ะ
วันนี้ต้องขออภัยนะพอดีผมไม่สบายอยู่อาจจะพูดติดๆขัดๆนะครับเพื่อนๆ นี่เลย ตรงนี้ก็จะมีอะไรนะแครอทนะฮะ
แครอทกับต้นหอมค่ะ
อ๋อแครอทกับต้นหอมนี่ก็ใช้มะนาวสดๆเลยนะ
จ้า ใช้มะนาวสดๆเลยค่ะ
โอเคเลย โอ้ยกลิ่นหอมมากเลยครับผม
ค่ะ
ข้าวที่เราใช้นี่เป็นข้าวอะไรครับผม
เป็นข้าวหอมมะลิค่ะไม่ผสมนะคะ
เป็นข้าวหอมมะลินะครับเพื่อนๆ
อะไรนะคะ
เรียบร้อยครับผม อ่าตัวนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นเนื้อปูค่ะ
อ๋อเป็นเนื้อปูนะโอ้ย
ค่ะ ผัดใส่ไข่ไปแล้วแล้วก็มีมาโรยที่หน้ากล่องอีกทีหนึ่ง
อ๋อเราตอนผัดเราใส่ไปแล้วนะแล้วก็ เดี๋ยวตอนแพ็คใส่กล่องเราก็จะโรยหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
ขายกล่องเท่าไหร่นะครับอย่างนี้
กล่องละสามสิบห้าค่ะสามกล่องร้อยค่ะ
ครับผมที่ร้านมีโครงการคนละครึ่งไหมครับคุณครู
มีค่ะมีโครงการคนละครึ่งด้วยค่ะ
นี่นะครับเพื่อนๆทางร้านมีบริการคนละครึ่งด้วยนะครับ เออคุณครูครับขออนุญาตถามหน่อยกล่องเราใช้กล่องเบอร์อะไรครับ
กล่อง สี่ เอช ค่ะ
กล่อง สี่ เอช ใช่ไหมฮะอย่างนี้ขายยังไงครับกล่อง
ใช่ค่ะ ร้อยใบก็ร้อยยี่สิบห้าบาท
อ๋อหนึ่งร้อยใบร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับผม
อันนี้กล่องไร้ไอค่ะ
อ๋อเขาเรียกกล่องไร้ไอนะครับผม
ใช่ค่ะ เวลาใส่เข้าไปแล้วจะไม่มีไอขึ้นมา
ครับผม นี่ครับเพื่อนๆครูพรข้าวผัดปูสามสิบห้าบาทครับผม
ค่ะกล่องหนึ่งนะคะ สามสิบห้าบาทจ้า จ้าได้
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาถ่ายทำนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับ ข้าวผัดปูครูพรครับผมเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า แปด เจ็ด เก้าครับผมรับทำข้าวกล่องครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม